ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ พูดถึงห่านพะโล้ท่าดินแดงในกรุงเทพ คุณผู้ชมก็จะเห็นมีหลายร้านหลายย่านที่สามารถหากินได้ วันนี้เราไปคุยกับผู้สืบทอดเจ๊สุปราณีทายาทรุ่นสี่ของร้านห่านพะโล้ท่าดินแดง ฉั่วเจียบง้วนกันจ้า
กับเจ๊สุปานีแล้วสวัสดีค่ะนี่เป็นทายาทรุ่นที่สี่แล้วนะคะสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นอาเหล่ากง
สวัสดีค่ะ เหล่ากงเหล่าม่า
ค่ะ
ค่ะ
ฉั่วนี่คือเป็นตระกูลของเจ๊สุปานี
ค่ะแซ่ฉั่ว
แซ่ฉั่ว
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตามแตง ขนมหม้อแกง
ถ้าเรานึกย้อนกลับไปสมัยก่อนห่านจริงๆมีราคา
ถ้าคนสมัยก่อนคือคนกินห่านได้คือต้องเป็นคนที่มีสตางค์
ใช่
ค่ะ
เหล่ากงเหล่าม่าบอกว่าฉันจะขายห่านเลย
ค่ะ
ห่านตัวหนึ่งเนี่ยตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบค่ะ
อืมพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มีส่วนที่สำคัญที่หลายคนมาแล้วคุณต้องกินน่ะมันคือส่วนไหนคะ
ก็ เนื้อค่ะ
เนื้อห่าน
เนื้อแล้วก็ไส้ แต่ถ้าเป็นคนที่มาจากเมืองจีนเลย เขาจะชอบทานหัว
พันอะไรนะคะ
หัวห่าน
หัวห่าน
หัวห่านตรงคอยาวๆนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ถ้าเป็นคนจีนมาเขาจะชอบทานตรงนั้น แต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้แบบว่าเป็นคนรุ่นเราอย่างเงี้ย ก็จะทานเนื้อ เนื้อซะส่วนใหญ่
อ่า
ค่ะ
คนสมัยก่อนชอบกินคอห่านเนื่องจากจะได้แทะกินแบบละเมียดเพื่อลิ้มอรรถรสความเป็นห่านพะโล้อย่างไร้ที่ตินั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งราคาเริ่มต้นของห่านพะโล้ที่นี่จานเล็กอยู่ที่สองร้อยบาทกินได้สองคนค่ะห่านที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มละมุนของเนื้อห่านกลิ่นสาบห่านเนี่ยบอกเลยไม่มีรสชาติก็จะเค็มนำนิดนึงรับรองอร่อยเหาะหมวยรถเมล์การันตี
อืม อืม เนื้อมันแบบมันแน่นมันนุ่มมันเต็มปากเต็มคำแล้วกลิ่นมันคือหอมมากค่ะ น้ำส้มเนี่ยมันจะมีแบบ เพิ่มความเปรี้ยวนิดๆไม่ได้มากแล้วก็หอมๆ อร่อยมากเลยอ่ะ อืมอันนี้อร่อยหนูจะเล่าว่าสมัยก่อนกินเป็ดเหมือนกันค่ะกินห่านไม่เป็น พอหลังจากกินห่านปุ๊บ กินเป็ดไม่เป็นเลยตอนนี้ นอกจากตัวห่านแล้วเนี่ยน้ำส้มที่เขาไว้ทานคู่กับห่าน
ก็จะเป็นกระเทียมบดแล้วก็มีพริกนะคะแต่ตัวน้ำส้มมันก็จะเป็นน้ำส้มที่หมักหมักจากข้าวค่ะ
อืม ค่ะ อืมจะไม่ได้เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้ำส้มสายชูคือเทจากขวดมันจะมีความเปรี้ยวแบบปี๊ดๆเลยแต่อันนี้พอมันหมักรสชาติมันก็เลยจะดูนุ่มนวลกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเวลาจิ้มแล้วไม่ไม่แหลมแสบอะค่ะกินห่านทุกครั้งคือหนูจะต้องมีอันเนี้ยต้องขออันนี้มาไว้เลยไม่มีไม่ได้เลยอะมันแบบพอมันทานคู่กับอาหารแล้วมันอร่อยมาก
รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรารีบไป
อันนี้จะเป็นขาตุ๋นค่ะคนที่แบบว่าเริ่มมีอายุอ่ะ
ยัดไส้ ค่ะ
ก็จะเคี้ยวแคะอย่างนั้นไม่ไหวเราก็เลยทำอีกอันหนึ่งตุ๋นให้นิ่มๆค่ะ
อันนี้ดูดปื๊ดดูดปื๊ดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรืออีกอันนึงอันนี้บอกจริงๆว่าถ้าคุณมาร้านนี่กินห่านคุณต้องกินไส้อันนี้ขายดีมากคือส่วนใหญ่ทุกคนต้องสั่ง
ใช่ค่ะ
มันจะมีความกรึบกรึบ บอกเลยว่าตระกูลฉั่วทำไส้สุดติ่งกระดิ่งแมวอะกรึบกรึบแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเหนียวหรืออะไรนะคะเคี้ยวสบายๆเพลินๆอย่างเงี้ยอืม
ที่ห่านพะโล้อร่อยสุดติ่งกระดิ่งแมวอย่างที่รถเมย์บอกก็เพราะว่าหม้อต้มพะโล้ไม่เคยแห้งค่ะในหม้อนี้เป็นหัวเชื้อตั้งแต่รุ่นอาเหล่ากงทำขายค่ะซึ่งทางร้านก็จะต้มแล้วต้มอีกปรุงแล้วปรุงอีกทุกวันเติมรสชาติความอร่อยเข้าไปอีกทำให้รสชาติห่านพะโล้ของที่นี่ออกมาเหมือนกับต้นตำรับแท้ๆสมัยที่อาเหล่ากงขายไม่ผิดเพี้ยนเลย
หม้อนี้ค่ะไม่เคยแห้งเลยค่ะเติมน้ำเติมเครื่องอยู่ตลอดเวลาค่ะ
คือเป็นน้ำพะโล้สูตรตั้งแต่เหล่ากงเหล่าม่าจนทุกวันนี้ก็ยังใช้อันนี้อยู่อันเป็นในส่วนของการต้มห่านถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำที่เวลาเราเราทานที่ห่านมันจะมีน้ำราด
ก็คืออันนี้เหมือนกัน
น้ำนี่เหมือนกันโอ้ต้มมาเป็นแบบเกือบร้อยปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะทำให้คนรู้จักมาถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะจากคนจีนโพ้นทะเลย้ายถิ่นฐานมาทำมาหากินในแผ่นดินไทยซึ่งเส้นทางชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ถามที่มาที่ไปก่อนห่านพะโล้ท่าดินแดงต้นตำรับนี่รุ่นเหล่ากงเหล่าม่า
ค่ะอากงอาม่ามาจากเมืองจีนค่ะโลสำเภามา
อืม
ตอนแรกมาก็ยังไม่ได้ขายห่านนะคะ
ค่ะ
ก็มารับจ้างเป็นจับกังแบกของอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนหลังก็ มาเป็นพ่อครัว อยู่ในโกดังแล้วพอเลิกเป็นจับกังก็มาเลี้ยงห่าน
อืม เลี้ยงห่านก่อน
เลี้ยงห่านก่อนแล้วก็ทำเป็นห่านพะโล้
โอ้
แล้วก็ยังไม่มีร้านนะคะใส่หาบแล้วก็แบกขาย
โอ้สมัยก่อนห่านนี่แบกขายหาบเอาเนี่ยนะคะ
หาบเอาค่ะ
วิธีการขั้นตอนต่างๆในการทำคือรู้มาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะเพราะว่ากงเขาอยู่เมืองจีนเขาทำกับข้าวเขา ทำเป็นพวกพะโล้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เคยทำอยู่
เขาทำเป็น
ทำเป็นทำกับข้าวเก่ง
อื
ค่ะ
มเลยได้แบบว่าเอาวิชาความรู้ติดตัวมาแล้วก็มาทำอาชีพนี้
ค่ะ
ก็คือขายมาตั้งแต่ตอนนั้น
เชื่อเลยว่าห่านพะโล้ฉั่วเจียบง้วนจะอยู่เป็นตำนานแห่งท่าดินแดงตลอดไป ซึ่งนอกจากห่านพะโล้แล้วที่ร้านยังมีเมนูอีกหลากหลายอย่างนะคะ หรือจะซื้อห่านพะโล้กลับไปฝากคนที่บ้านจะกินเป็นกับข้าว หรืออยากจะเอาไป create เมนูใหม่ๆ ก็น่าสนใจไม่เบาเลยล่ะค่ะ อย่างวันนี้หมวยรถเมย์ก็หอบหิ้วเอาห่านพะโล้มาให้ร้านตามสั่งที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน เนรมิตเป็นอีกเมนูให้ตาสถูกใจไว้สรุ่นไปเลย
เฮียยงขาปกติอย่างถ้าสมมุติเรามีเนื้อหาเนื้อเป็ดหรืออะไรที่บ้านที่เรามีอย่างเงี้ยเราเอามาทำเป็นเมนูอะไรได้อีก นอกจากกินแบบเป็นพะโล้ธรรมดา
จริงๆแล้วเราก็ทำได้ผัดกะเพราทำได้ผัดพริกไทยดำก็ทำได้ครับผมเป็นน้ำมันหอยธรรมดาก็ได้นะครับใส่เห็ดใส่ต้นหอมไปก็อร่อย
อร่อยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
หนูลองเป็นกะเพราได้ไหมเพราะปกติเรากินแต่กะเพราหมูไง
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครง
กระเทียมครับกระเทียมสับขอพริกสามสีใส่พริกขี้หนูสดหน่อยครับ
เพิ่มความเผ็ดหอม
ใส่เลยมันสุกแล้วเราก็ผัดลงไปรวนได้เลย
โอ้พอใส่พริกสามสีไปมันได้สีสันเนาะปกติเราผัดกะเพรามันมีแต่พริกกระเทียมไง
จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันพอสะดุ้งไฟ ขั้นตอนต่อไปก็คือเติมรสชาติให้อร่อยโดดนั่นเอง
ที่เราต้องใช้คือ
ซีอิ๊วดำฉลากส้มตราเด็กสมบูรณ์นี่ใส่เข้าไปมันจะได้มีสีสัน
ครับ
สีจะได้ดูแบบว่าน่าทานอย่างนี้
ปรุงสีสันปรุงรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ ผัดคลุกคลุกเคล้าเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบกระเพราผัดให้สลบอีกนิดหนึ่งก็พร้อมเสิร์ฟลงจานแล้วล่ะจ้า
เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เมนูกะเพราห่าน
กระเพราห่านโหเฮ้ยสีสันมันน่าทานมากเลยอ่ะ ได้ feel ที่แตกต่างกับการกินพะโล้มากมากมันมีแบบอารมณ์ของความเผ็ดร้อนและความหอมลองเอาไปกับทำที่บ้านได้คุณผู้ชมง่ายๆ
ใครอยากลองแวะซื้อห่านพะโล้ไปลองทำดูนะคะหรือจะปรุงเป็นเมนูใหม่ๆก็ดีไม่แพ้กันเพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราขอมอบซีอิ๊วดำฉลากส้มตราเด็กสมบูรณ์มั่นใจในคุณภาพอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า เจ็ดสิบสอง ปีซีอิ๊วดำฉลากส้มต้องเด็กสมบูรณ์เท่านั้นสนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
เตาเรายาวสองเมตรนะคะหมูเราย่างสองแถวก็สองร้อยไม้
คือกล้วยไก่อันนี้ว่าที่จากเมืองจีนเป็นโลโก้เอาน้ำชามาถวายให้ทุกวันจะได้ช่วยค้าขายดีๆ
ขนมโบราณราคาชิ้นละเก้าบาท
ไส้มันต้องสั่งมาจากเมืองจีนกินแล้วมันจะออกรสหอมส้มอ่ะ
ร้านเนี่ยเคยเป็นศาลเจ้ามาก่อนเหมือนแท่นบูชานะฮะติดกับตัวบ้านซึ่งผมก็ไม่ได้เอาออก
ตลาดสดพระรามสี่